ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุ้นเปลี่ยนโลกนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ สาม เกี่ยวกับ IBKR และน่าจะเป็นวิดีโอสุดท้าย วิดีโอเนี้ยผมจะมาเปิดตัวเมนูของ IBKR ต่างๆ แล้วก็จะเปิดไอตัวฟังก์ชันซื้อขายให้ดูนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงจริงๆ ก็เวลาล็อกอินเข้ามานะครับ เราก็จะเจอ Market Data อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่พอร์ตหลักผมนะครับ มีหุ้นเล็กๆน้อยๆที่ผมถือไว้เพื่อที่ว่าจะได้แบบ คอยติดตามให้มีกำลังใจติดตามนิดนึงอะไรประมาณนี้บางคนก็อาจจะงงนะครับ ไหนบอกมีแต่เทสลาไงเออเทสลาก็เป็นตัวหลักนะครับ แต่อยู่ในพอร์ตไทย โอเคเอ่อถ้าเปิดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นเอ่อ net asset value ของเรานะครับ มูลค่าของพอร์ตเราตอนนี้ทั้งหมด พร้อมกับรายละเอียดเมื่อเอ่อ performance นะครับ ว่าแต่ละเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไง ย้อนกลับไปได้ไกลเลย แล้วก็จะมีแดชบอร์ด มีข่าว มีอะไรมาให้เราดูเนี่ยเอ่อถ้าจะใส่เงินเพิ่มก็มีปุ่มตรงนี้นะครับ withdraw ก็เอาเงินออกเนาะ ก่อนที่เราจะไปซื้อขายเนี่ย เรามาดูเมนูต่างๆกันก่อนนะครับเอ่อนอกจาก Home ที่เราเข้ามาเจอแล้วเนี่ย เราก็จะมีตัว position นะครับ ว่าเรามีหุ้นอะไรบ้างอยู่ในพอร์ตของเรานะครับ พร้อมกับจำนวนถ้าจะ short เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับเอ่อแล้วก็ตัว performance ก็ดูเป็นรายตัวได้ ดูเป็นรายพอร์ตได้อะไรพวกนี้นะครับเอ่อเราสามารถเลือกคอลัมน์ของเราได้ด้วยว่าเราจะให้มันแสดงอะไรบ้างกำไรขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ realize unrealize อะไรเงี้ยมันมีหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีกว่าโบรกไทยเลยแหละเอ่อต่อมา watch list ก็ list ของรายชื่อหุ้นที่เราจะติดตามนะครับ ผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ตัวนี้ ส่วนเทรดเนี่ย ก็เวลาเราเลือกเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะซื้อขายอะไรบ้าง Stock Option Future มีเต็มไปหมดเลย Commodity Forex ก็มีนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยใช้เลยพูดตรงๆ ผมก็ใช้แต่ Stock ในการซื้อขายได้ค่าคอมต่ำๆนะครับ แทนที่จะใช้ของไทย ต่อมานะครับก็จะมีตัว Market นะครับ Market เนี่ยมันก็จะให้ดูภาพรวมตลาดของแต่ละวันแล้วก็ข่าวคราวนะครับ ส่วน Discover เนี่ยมันก็จะมีเอาหุ้นต่างๆ มาให้คุณดูนะครับว่าตัวไหนมันกำลังแบบเหวี่ยงอยู่ในวันนี้ตัวไหนกำลังมาแรงเป็นที่พูดถึง พวกนี้เขาก็จะส่งมาให้ดู เขาก็อยากได้ค่าคอมเพิ่มนะครับ เขาก็อยากให้เราซื้อขายในระบบของเขาเยอะขึ้น ต่อมานะครับ Portfolio Analyst ตัวนี้มันก็เป็นตัว Auto Analyze Portfolio ของคุณนะครับ ให้ดูว่าเอ่อ performance เป็นยังไงบ้าง แนะนำยังไงบ้าง ลดความเสี่ยงพอร์ตยังไงบ้าง อะไรพวกเนี้ยเอ่อต่อมานะครับก็จะเป็น Report Report เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ดึง Report กำไรขาดทุนเอ่อเป็นรายวันรายเดือน แล้วก็ Tax Document ก็ได้แต่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะเราคนไทย เราไม่ได้ต้อง report gain แบบถ้าเราเป็นคนอเมริกา ต่อมาก็ transfer and pay อันนี้ก็เป็นเรื่องการใส่เงินเข้าไป deposit เงิน ดึงเงินออกมาอะไรพวกเนี้ย สุดท้ายก็จะเป็น learn นะครับ learn เนี่ยเขาก็มีสอนต่างสิ่งต่างๆนะครับ ว่าแบบเออซื้อขายอย่างไร แล้วก็ trading forex การใช้แพลตฟอร์มของเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะเมนูคร่าวๆทั้งหมดนะครับ โอเคทีนี้นะครับ ถ้าเราอยู่หน้า Home นะครับ กลับมาหน้า Home เนี่ย เราจะเจอปุ่มที่เรียกว่า Trade นะครับอ๋อ ข้างล่างมีปุ่ม refer a friend ด้วย ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ referral ของผมไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อแฟนผม แล้วก็ถ้าใครได้สมัคร IBKR จริงๆ เนี่ย ก็สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ คุณก็จะได้เงินไปซื้อหุ้นด้วยนะครับ รู้สึกว่ามากสุด พัน ดอลลาร์ของหุ้น IBKR เลย ส่วนผมก็ได้ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ แต่มันมีเงื่อนไขเยอะแหละ ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส โอเค ทีนี้ถ้าเราลองมาซื้อหุ้น Tesla กันนะครับ ในครั้งนี้ เราก็พิมพ์ชื่อบริษัทหรือว่าพิมพ์ ticker ก็ได้นะครับ ที เอส แอล เอ เนี่ยพิมพ์เข้าไปนะครับเอ่อหน้าต่างอยู่ขวามือในมือถือปุ่มเทรดจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทีเนี้ยเข้ามาปุ๊บก็จะเจอประมาณนี้นะครับ ราคาตอนเนี้ยจริงๆแล้วเป็นราคาที่ไม่ real time นะครับ มันจะเขียนว่า delay data ตรงนี้นะครับเอ่อนั่นแปลว่า data เนี้ยมันจะช้ากว่าประมาณ สิบ นาทีนะครับ ปกติเวลาผมทำเนี่ย ผมจะดู Data Real Time ที่ Yahoo Finance ซึ่งมันก็ไม่ super real time เหมือนกันนะครับ ผมก็กดมาที่ Google อย่างเงี้ย แล้วผมก็กด Yahoo Finance นะครับ มันก็จะเป็นที่แบบเสี้ยววินาทีแล้วของ Yahoo Finance แต่ก็ไม่ได้ real time แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนใหญ่ผมก็ซื้อไปที่ตลาดเลย กด Market ไปเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ Data แบบ real time ตลอดเป็นรายเดือนเนี่ยนะครับ ก็สามารถจ่ายค่าบริการนี้ได้นะครับค่าบริการของ IBKR เนี่ยมันก็มีบอกอยู่ คุณต้องมีเงินอย่างน้อยใน ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ห้าร้อย ดอลลาร์แล้วก็ค่าบริการต่อเดือนเนี่ยคือ สิบ ดอลลาร์สำหรับหุ้น ยู เอส แล้วก็ Future นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อขายและจ่ายคอมมิชชั่นให้ IBKR มากกว่า สามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ย ตรง สิบ ดอลลาร์ตรงเนี้ยเขาก็จะ waive ไปให้เลยครับ ไม่ต้องเสียนะครับเพื่อนพี่ที่ลงทุนเขาบอกว่ามีอีกโบรกหนึ่งชื่อ tigerbroker นะครับ อันนี้ไม่ต้องเสียค่า real time เลยดีกว่า ยังไงถ้าคนที่สนใจก็ลองไป research หาข้อมูลดูนะครับ ทีนี้นะครับถ้าผมอยากซื้อขายหุ้น Tesla สักหนึ่งหุ้นเนี่ย ผมก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะซื้อขายเท่าไหร่ พร้อมกับว่าจริงๆกำหนดเป็น ยู เอส ดี ก็ได้นะครับกำหนดว่าเราจะซื้อทั้งหมด สองพัน ยู เอส ดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะไปแตกมาให้ว่าเป็นได้หุ้น Tesla เท่าไหร่ แล้วก็จะเก็บเศษทศนิยมไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือ สองพัน เนี่ยใส่เต็มๆเลย แล้วก็ fractional share ไม่ต้องซื้อเต็มก็ทำได้ในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ถ้าคุณยังไม่มีหุ้น Tesla เลย แต่คุณคิดว่า short sell ดีกว่า short sell ก็คือขายก่อน ยืมหุ้นคนอื่นมาขาย แล้วก็ค่อยซื้อคืนทีหลังนะครับ ถ้าหุ้นลงคุณก็จะได้กำไรมากขึ้น คุณก็กดเป็น sell order ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็เลือกได้เหมือนกันว่าจะขายกี่หุ้นนะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันอื่นต่อมา ก็ลงมากล่องต่อไปนะครับ เราก็จะเจอ order type นะครับ เราจะตั้ง order ได้หลายแบบ limit เนี่ยก็คือการสมมติถ้าเราจะเป็นฝั่งซื้อเนาะ limit ก็คือเราจะซื้อมากสุดที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนตั้งราคาซื้อง่ายๆนั่นแหละ แต่ไม่ทุบซื้อนะครับ ส่วน Market เนี่ยก็คือทุบซื้อเลย ซื้อที่ตลาดเลย อ่า ก็ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยแหละ มันก็จะได้ซื้อได้ทันทีนะครับ ส่วน mid price เนี่ยมันจะมีเฉพาะของ IBKR นะครับ ก็คือในตลาดเนี่ยมันจะมีฝั่งรับซื้อกับรับขายใช่ไหมครับ bid กับ ask mid price นี่ก็คือเราจะตั้งราคาไว้ตรงกลางนะครับ ก็เหมือนเป็นการดันราคาขึ้นนิดนึง แต่เราจะได้ถูกกว่า ask นิดนึงประมาณนั้นแหละ โอเค ส่วน stop order เนี่ยนะครับ ก็คือการตั้งราคาตั้งว่าจะซื้อก็ต่อเมื่อราคาวิ่งขึ้นไปเกินจุดที่เราตั้ง stop price ไว้แล้ว อย่างเช่นถ้าเราตั้ง stop price ไว้ เจ็ดร้อย ก็คือราคาวิ่งไปถึง เจ็ดร้อย เนี่ย เราถึงจะกดซื้อนะครับ ต่อมาก็คือ stop limit stop limit ก็คือถ้าราคามันวิ่งเร็วเกินไปเนี่ย เราสามารถ limit ได้นะครับว่าถ้าเกินไป เจ็ดร้อย แล้ว เรา limit ว่าถ้าราคาเกิดเด้งไปเกิน เจ็ดร้อยห้า เนี่ย เราจะไม่ซื้อแล้วนะครับ ให้อยู่ระหว่างแค่ เจ็ดร้อย กับ เจ็ดร้อยห้า เท่านั้นเป็นต้น ต่อมานะครับ market on close นะครับ ก็คือซื้อตอนตลาดปิด limit on close ก็คือตลาดปิด แล้วก็ห้ามเกินเท่าไหร่นะครับ ก็ตามชื่อมันเลย ส่วนไอตัว Tick Price Management Algo เนี่ยก็คือเหมือนแบบมันจะกระจายล็อตการซื้อของคุณให้มันเล็กลงมั้งนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจ เพื่อที่ว่าคนที่สั่งเยอะใหญ่ ๆ เกินเนี่ยจะไม่ถูก reject โดยตลาดนะครับ ต่อมาคือ time in force นะครับ มันจะมี day กับ good till cancel day ก็คือถ้าถึงวันนี้แล้วคุณยังไม่ถึงราคามันยังวิ่งไม่ไปตรงที่คุณต้องการเนี่ย มันก็จะ cancel ตรงนี้ไป ส่วน good till cancel ก็คือตั้งไว้นะครับ จนกว่ามันจะถึงเลย ยกเว้นคุณจะมายกเลิกเองในภายหลังกี่วันก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราไปต่อเนี่ยก็จะมี profit taker profit taker ก็คือว่านอกจากคุณตั้งซื้อแล้วเนี่ย คุณสามารถตั้งให้มันขายได้ด้วยนะครับ ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิน เจ็ดร้อยสิบ ขายเลยอะไรเงี้ย ก็ตั้งได้ stop loss ก็เหมือนกัน ถ้ามันลงไปเกินเท่าไหร่ ซื้อ เจ็ดร้อยห้า แล้วลงไป เจ็ดร้อย ไม่อยากไม่อยากถือแล้ว ตั้ง stop loss ได้เลยนะครับทำทุกอย่างภายในทีเดียวได้เลย เหมาะสำหรับเทรดเดอร์จริง ๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการซื้อขายทั้งหมด ฝั่ง sell เนี่ยทุกอย่างก็กลับด้านกันนะครับ แต่ apply เหมือนกันนะครับ เวลามาดูใน portfolio เนี่ยเอ่ออันไหนที่เป็น sell order เนี่ย อย่างผมมี จี เอ็ม อี นะครับ ใส่ไปเล่น ๆ โดนซะแล้วนะครับ ตลาดนี้มัน irrational จริง ๆ แต่ก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้เกลียดนักลงทุนรายย่อยนะครับ แต่ก็เน้นพื้นฐานจริง ๆ ก็ก็หวังว่า <laughs> จะรอดนะ อ่ะโอเค ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว เดี๋ยวผมกดซื้อเลยดีกว่านะครับเทสลาเนี่ยแหละนะครับ ซื้อสักเป็น ห้าสิบ ดอลแล้วกันจะได้ให้เห็นว่ามันเป็นแบบไม่จำเป็นต้องเต็มจำนวนได้นะครับ ห้าสิบ ดอลนะครับ ที่ราคา market price เลยนะครับ time in force นี่ไม่สำคัญแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในกดปุ๊บมันก็ได้เลยนะครับ ลองกด submit buy order ดูนะครับเราดูกด preview ดูก่อนก็ได้ เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ออเดอร์ของคุณเนี่ยจะทำให้เกิด fractional share ก็คือเอ่อจำนวนหุ้นที่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ เป็นสัดส่วนนะครับ เราก็ตกลงไปไม่มีอะไร แล้วเราก็กด preview เราจะซื้อทั้งหมด ห้าสิบ ดอลนะครับ ได้ทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม ดอล ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม แชร์นะครับ ของ Tesla Commission เขาคิดเรา ศูนย์จุดหกสาม ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็หุ้นที่เหลือจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ แล้วก็กด override and transmit ก่อนไปนะครับเอ่อมันก็มีแจ้งเตือนครั้งแรกนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ว่าเอ่อ cash order เนี่ย ถ้าเราใส่เป็นจำนวนเงินเนี่ย มันจะเป็นแบบ best effort basis ก็คือไม่การันตีว่าแบบจะได้เท่าที่คุณแบบต้องการเป๊ะๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเล็กน้อย แล้วก็กดไป accept มันก็จะขึ้นว่า order has been filled นะครับ ก็คือ market มันเข้าตลาดเลยเนาะ ก็ fill เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แชร์นะครับ เป็น Tesla shareholder อีกแล้ว เอ่อ ทีนี้เราก็จะมากดที่ orders and trade เนี่ย เพื่อดูการซื้อขายย้อนหลังของเราได้นะครับ นี่ fill นะครับ ส่วนใน portfolio ของเราเนี่ย ตัวเลข position ของ Tesla เนี่ยนะครับ มันก็จะมาโชว์ให้เราว่า โอเค มีเพิ่มมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้นะครับ อีกคำถามหนึ่งที่คนถามมาเยอะในวิดีโอก่อนเนี่ย ก็คือจะเปิดบัญชีเนี่ยจำเป็นต้องมีขั้นต่ำไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ต้องมีขั้นต่ำนะครับ IBKR แต่ถ้าคุณโอนเงินมาทีละไม่เยอะ สมมุติคนโอนเงินมาทีละหมื่นบาทเนี่ย คุณต้องจ่ายค่าแบงก์ไปแล้ว ค่าโอนจากธนาคารไทยเนี่ยไปครั้งละพันบาทเนี่ย เป็นต้นนะ ถ้าคุณโอนมาน้อยเนี่ย อย่างหมื่นบาทคุณก็จะโดน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเนี่ย ถือว่าเป็นต้นทุนที่ไม่คุ้มเลยนะครับ เอ่อ ลงทุนกับโบรกไทยมากดีกว่า แต่ถ้าคุณซื้อขายเยอะๆ พอร์ตใหญ่ๆหน่อยเนี่ย เอ่อ ลงทุนต่างประเทศก็จะประหยัดค่าคอมได้เยอะกว่า เอ่อ นอกจากนี้นะครับ โอนเงินเนี่ย เท่าที่ดูในคอมเมนต์ผมยังไม่ได้ลองเอง ก็คือมีแอปกรุงศรีนะครับ ที่โอนไปแล้วค่า ค่าโอนถูกมากนะครับ ร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ถ้าอยากประหยัดก็ลองใช้ตรงนี้ดูก็ได้ครับ ก็ทั้งหมดก็เท่านี้ครับ สำหรับ IBKR ก็หวังว่าทุกคนจะ เอ่อ ลงทุนให้สนุกนะครับ แล้วก็ลงทุนอย่างปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนลงทุน เรื่องกดซื้อกดขายเนี่ยจริงๆมันง่ายที่สุดแล้ว มันไม่ยากนะครับ สิ่งที่ยากคือสร้างความมั่นใจ สร้างความรู้ในหุ้นที่เราลงทุน ยังไงถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะพาเอาหุ้นดีๆมาแนะนำให้คุณฟังเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ